สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋ไก๋ก็มารื้อตู้เย็นนะคะ มาทำความสะอาดนะคะ พอดีเจอลูก ของไซโยเต้นะคะ งอก ขึ้นเป็นต้นแล้วนะคะ ก็เลยต้องนำไปปลูกนั่นเองนะคะ
จริงไม่ได้ซื้อมาปลูกเนาะแต่ว่า ซื้อมาทานนั่นแหละแต่ว่าก็ขึ้นต้นแล้วก็เลยต้องปลูกดูนะ โอเคเดี๋ยวเตรียมพร้อมนะคะตอนนี้ก็มี ดินนะคะ ถางเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมปลูกกันนะคะ
ก่อนอื่นก็นะคะจะบอกว่าไม่เคยปลูกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาปลูกยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็น ปลูกแบบมั่วๆนะคะ ใครแบบรู้วิธีปลูกยังไงก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ จริงๆเก๋ไก๋ก็ไม่เคยปลูกเนาะไอ้พวกพืชต้นไม้พวกนี้นะคะ อันนี้ก็ลองดูเห็นต้นมันรากมันขึ้นสูงมากนะคะ เสียดายของเนาะ ก็เลยลองมาปลูกดูนะคะ ไม่รู้ว่า วิธีที่ปลูกใช่หรือเปล่านะคะ ยังไง ขอรบกวนผู้รู้นะคะ เม้นมาบอกด้วยนะคะ ว่าปลูกอะไรยังไงว่าผิดวิธีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ปลูกตามความต้องการที่เก๋ไก๋ พอเข้าใจเนาะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะ บ้านๆนะคะ
เดี๋ยว มาลุ้นกันดูนะคะว่าจะติดหรือว่าจะตายเนาะเพราะไม่รู้เหมือนกันว่านี่ก็จริงๆที่บอกว่าไม่ได้ซื้อมาปลูกนะคะคือตั้งใจเอามาทำแหละแต่ว่ามันขึ้นต้นแล้วเนี่ย ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะคะเดี๋ยว เรามาลุ้นกันนะคะ จะติดหรือว่าจะตายนั่นเอง อันนี้ก็เป็น อีกต้นเนาะซื้อมาแล้วมันใกล้จะตายแล้วล่ะ เลยแบบเหมือนดินมันไม่ค่อยโอเคแล้ว ก็อันนี้นะเอาเป็นใบไม้ก่อน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าลองดู ก็เอาดินเก่า
จริงๆแล้วนะคะ ไม่มีความรู้การปลูกพืชหรือว่าต้นไม้หรืออะไรพวกนี้นะคะ ไอ้ที่ปลูกนี้ก็คือด้วยความที่ว่าเสียดายเนาะ คือซื้อมาแล้วอย่างเช่นต้นกะเพรานะคะ มันก็ใกล้จะตายแล้วแหละ ก็เลย ลองมาเอาดินใส่เพิ่มนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ด้วยความที่แบบไม่รู้นะคะ ทำไม่เป็นด้วยนั่นแหละ
คิดว่ามันต้องให้มันแน่นหน่อยนะเพราะต้นมันใหญ่ มันใหญ่มาก มันแน่นหน่อย ต้นนี้ต้นขิง ขิงออกไปแล้วนะ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เอาให้หมดเลย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะวิธีปลูก พืชอะไรพวกนี้ มันไม่ใช่ก็ลองดูแล้วกันเนาะ ลองดูแล้วกันว่าใช่หรือเปล่า ปลูกได้นี่ มีกะเพราแล้วก็มี ต้นขิงนะคะ อันนี้ก็เป็นที่แบบว่าซื้อมาทานแหละแต่ไม่ได้ทานเนาะก็ ต่อไปก็เรามาปลูกหมดแต่ก็ดีนะขึ้นต้นไปมากแต่ไม่ใช่เอามากินเลย ไม่รู้จะทำอะไรกิน นะคะนี่ก็เรียบร้อยนะคะปลูกไปแล้ว2กระถาง กระถางนี้นะคะแล้วก็ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ก็โดยรวมแล้วก็เป็น2ถางนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ต้นมันจะติดไหมแล้วก็จะเป็นไงต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมติชมได้นะคะก็อย่างที่บอกไม่รู้เนาะเขาทำอะไรยังไง